กงสุลใหญ่จีนประจำจังหวัดสงขลาเขาร่วมกับเครือข่ายแถลงข่าวเปิดการประกวดร้องเพลงจีนสุยลี่ฟางคัพ สองพันยี่สิบห้า นี่ที่สงขลาเพราะว่าจริงๆถ้าหลายสิบปีก่อนเนี่ยคนจีนพ้นทะเลที่เขาอพยพไปอยู่ประเทศไทยเนี่ย เขามาเรือ
ค่ะ
ใช่ไหมฮะเพราะฉะนั้นเนี่ย
มาแบบเสื่อผืนหมอนใบขึ้นเรือมาเลยนะคะ
ใช่ที่เขาเออที่เขาเรียกกันแบบนั้นนั่นแหละนะฮะก็มีทั้งเข้ามาฝั่งปทุมเข้ามาภาคกลางกันเยอะ
ค่ะ
นะฮะส่วนใหญ่ก็จะเป็นแต้จิ๋วซัวเถาใช่ไหมฮะ แต่ว่าถ้าลงใต้เนี่ยก็จะเป็นที่เราเรียกกันว่าคนจีนฮกเกี้ยนนะฮะเขาก็จะไปขึ้นเรือขึ้นฝั่งกันที่บริเวณพื้นที่ภาคใต้เพราะฉะนั้นเนี่ยแหละฮะภาคใต้คนจีนเลยเยอะ
ค่ะ ค่ะ
ก็จะเห็นนะฮะมีทั้งหาดใหญ่สงขลาตรัง
ค่ะ
นะฮะก็จะมีวัฒนธรรมมีอาหารการกินที่แบบคนจีนเต็มไปหมดเลยนะฮะของที่นี่ก็เหมือนกันที่สงขลานะฮะก็เปิดการประกวดร้องเพลงจีนนะครับท่านผู้ชมฮะ จัดขึ้นต่อเนื่องมาหลายปีแล้วนะฮะเพราะว่าครั้งแรกก็ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ จนถึงปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เนี่ยรวม สิบสี่ ครั้งได้รับความร่วมมือฮะจากสมาคมจีนพ้นทะเลสื่อมวลชนจีน โรงเรียนสอนภาษาจีนนะฮะที่ส่งตัวแทนเข้าร่วม มีผู้เข้าร่วมแข่งขันท่านผู้ชม หกหมื่น คน
หกหมื่นคนเหรอคะโอ้โหจำนวนมาก
ใช่ หกหมื่น คนเข้าใจว่าน่าจะสะสมกันมาตั้งแต่เริ่มการการประกวดนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
ปีนี้เป็นครั้งแรกเลยฮะที่ประเทศไทยได้รับอนุมัติให้เพิ่มเขตการแข่งขันการแข่งขันในภาคใต้นะครับซึ่งจะช่วยเผยแพร่บทเพลงจีนที่มีเอกลักษณ์เฉพาะนะฮะส่งเสริมความรักชื่นชอบในภาษาและวัฒนธรรมด้วยนะครับก็ จะแข่งขันในวันที่ สิบ พฤษภาคมนะฮะสามารถขออภัย เชิญชวนผู้สนใจสมัครเข้าร่วมการแข่งขันได้ภายในวันที่ สิบ พฤษภาคมนะฮะขอข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่สมาคมไทยจีนหรือที่สถาบันขงจื้อมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ครับ
ค่ะดีจังเลยค่ะเพราะว่าจริงๆการร้องเพลงเองก็เป็นอีกหนึ่งทางการเรียนรู้ของ
อ่ะถูก
ภาษานะคะ
ใช่
แต่ก่อนเรียนภาษาอังกฤษไม่เก่งค่ะแต่ว่าชอบร้องเพลงภาษาอังกฤษ
เออ เป็นไงฮะ
ก็เลยทำให้แบบเออเข้าใจมากขึ้นอ๋อสำนวนอย่างนี้นะคะ
เออ ครับ
เด็กๆเองปัจจุบันก็ชื่นชอบการร้องเพลงด้วยกิจกรรมนี้น่าจะเป็นประโยชน์อย่างยิ่งเลยค่ะ
อืม